สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมี Channel เนาะวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Talay Hotel and Villa Cha Am นะครับ นี่ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ นี่เนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าข้างในโรงแรมมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โรงแรมอยู่ตรงไหนเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวห้องพักอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องพักที่เป็นแบบ ห้อง room ที่เป็นแยกๆกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นบ้านหน่อยนะครับ แล้วก็แยกออกมาจากตัวโรงแรมนิดนึง แล้วก็จะพักได้ประมาณแบบ ห้องละสองคนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในห้องจะมีอะไรบ้างเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็คือทางเข้าข้างหน้าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นที่เห็นตอนแรกก็คือ อันนั้นจะเป็นเหมือนคาเฟ่ที่อยู่หน้าโรงแรมนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็ ทานอาหารตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่เดินเข้ามาข้างในนะครับ อ่า เข้ามาจอดรถตรงข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวโรงแรมจะเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ตรงนู้น เดี๋ยวล็อบบี้เดี๋ยวเราพาออกมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้พาทุกคนเข้าไปดูห้องพักกันก่อน ทางเข้าคือสวยมากนะครับ นี่ ตรงนี้ถ่ายรูป เอ่อ เข้าไปข้างในสุดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปออกมา จะสวย นี่นะครับ ข้างบนฝั่งขวามือของเรานะครับ ทางขึ้นตรงนี้ จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ลองไปดูในตัวรีวิว เต็มๆของเราอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเป็นบ้านพักเนาะ อันนี้บ้านที่แบ่งออกเป็นห้องพักอะครับ ที่เราจะพามาดูวันนี้ นี่ตรงนี้ก็หน้าบ้านของแต่ละบ้านก็สามารถ เป็นที่นั่งแล้วก็ที่ถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับ นี่ เราพาเข้าไปดูเราพัก อ่า หลังข้างในสุดเนาะ นี่จะมีต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรครับ ต้นปาล์มเหรอ ไม่แน่ใจ นี่นะครับ ถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูห้องกัน ชึบ อันนี้เนี่ยที่บอกว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปออกไปอ่ะจะสวยมาก พาเข้าไปดูห้องนะครับ ห้องคือ อ่า ตกแต่งเป็นโทนไม้กับโทนสีขาวนะครับ นี่คือหน้าห้องเนาะ เข้ามาข้างในห้องแล้วนะคะ นี่เตียงจะอยู่ตรงนี้ นี่คือตัวห้องทั้งหมดนะครับ สวยมาก นี่ก็คือถ้ามาเช็คอินตอนบ่ายๆนะครับ ก็ถ่ายรูปในห้องได้เลย แสงคือสวยมาก นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องนึง ตัวนี้มันจะประตูอ่ะ มันจะสามารถเปิดหากันได้นะครับ ใครที่มาเป็นแบบแก๊งเพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เปิดได้ ข้างหลังประตูจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ตู้เย็น นี้ นี่เดี๋ยวพาเข้ามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ นี่นะครับ ตกแต่งเหมือนกันนะครับ ชึบ ห้องนี้แสงก็จะสวยกว่านิดนึง เพราะว่ามันอยู่ฝั่ง เอ่อ เหมือนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แสงมันจะเข้ามา นี่ นี่คือห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำฝั่งนี้ นี่คือห้องอีกมุมหนึ่งนะครับ ชึบ แต่ละห้องจะพักได้สองคนเนาะ นี่คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำคือกว้างมากทุกคน สวยมากนะครับ แบ่งเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ อ่า กระจกแต่งหน้านะครับ ตรงนี้ แปรงฟันนะครับ กระจกแต่งหน้าจะอยู่ข้างนอก แล้วก็มีข้างในให้ด้วยนะครับ แสงคือสวยมาก ถ้าแต่งข้างในเนาะ มันจะเป็นไฟอยู่ตรงหน้ากระจกพอดี นี่ นี่คือห้องเต็มๆ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงล็อบบี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาออกไปดูตรงล็อบบี้นะครับ นี่ นี่คือล็อบบี้ตรงข้างนอก ตรงข้างหน้าของโรงแรมเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปข้างในเนาะ ด้านข้างของโรงแรมนะครับ จะมีเซ อ่า เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ติดกับโรงแรมเลย ใครที่หิวตอนดึกๆก็สามารถเดินออกมาได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากมาเที่ยว อ่า Cha Am นะครับ แล้วก็นอนพักที่ Cha Am หนึ่งคืนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถจองโรงแรมนี้ได้นะครับ นี่ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be.